สวัสดีครับมนุษย์ตะขาบ แกะด่วนนะปกติผมจะไม่แกะเวลาอย่างนี้ละ มาเปิดคัตเตอร์กันดีกว่านะครับ ดูว่ามีอะไรกัน ชะดา ชะแดบ <laughs> ตกใจมากไปหน่อยนะฮะ มาเร็ว Xtep สีแดงนะครับ 5.0 มาดูกัน Propulsive Cushioning System นะฮะ ก็คือ S นั่นเอง ก็มีนี่มา packing เดี๋ยวนี้รองเท้าจีนแพ็คเจ๋งมากนะ เบานะครับเบาทีเดียว ถือแล้วรู้สึกเลยว่าเบา และเบากว่ารุ่นเดิมแน่ๆนะฮะเดี๋ยวชั่งกิโลกันทีหลัง ลิ้นบางๆนะครับเป็น วัสดุคล้ายหนังกลับเป็นกำมะหยี่กรุณาระวังสีตกนะฮะสีส้มแบบนี้รับรองว่าไม่รอดนะฮะ แน่นอนเชือก นะครับ รุ่นนี้ไม่มี ทั้งเชือกและพื้นใน มาให้นะฮะไม่ได้เหมือนรุ่นเก่า แผ่นโชว์แผ่นนะครับ วาล์วด้านนอกแปลกตา บิดให้ดูกันรองเท้าบิดได้พอสมควรนะ ทีนี้มางอกันมั่ง แข็งกำลังพอเหมาะนะฮะช่วงกลางเท้าอุ้งเท้าแข็งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแข็งเพราะอะไร แข็งเพราะนี่ครับ คนเท้าล้มเท้าแบนน่าจะชอบนะครับ นี่คือแผ่นคาร์บอนทั้งหมดนะฮะสีดำนี่คือแผ่นคาร์บอนนะครับ แต่ตอนนี้รุ่นนี้ตัดด้านนอกออกนะมีแต่ด้านในนะครับก็คือช่วยในด้าน ความมั่นคงของคนเท้าล้มเท้าแบนนะแล้วก็ช่วยส่งแรงได้ดีนะครับ แข็งนะฮะเนี่ยแข็งเลยนะครับส่วนด้านนอกไม่มีนะฮะสีดำอันนี้เป็นสีเฉยๆด้านนอกจะมีตรงนี้แทน เป็น ปีกคาร์บอนนะฮะ รองเท้า เบา แข็งกำลังดีส้นนะ เป็นแบบนี้อันนี้เป็น Step ลืมบอกว่าเป็น Step 160x 5.0 เฉยๆนะครับไม่ใช่ 5.0 Pro ผ้า คล้ายๆออกไปทางหลีหนิงอะไรอย่างนั้นแทนนะฮะไม่ได้เป็นผ้าพลาสติกแบบเดิม ยางด้านล่างเป็นใสๆบางๆแบบเดิมนะฮะทนทานแน่นอนอ่ะดูความนุ่มของโฟมกันดีกว่า โอ้โฟมนุ่มมากนะฮะยิ่งด้านบนอันนี้นุ่มนะฮะเดี๋ยวลองกดไล่ดู ด้านล่างก็นุ่มนะครับ นุ่มนุ่มทั้งหมดนะฮะไม่ใช่เป็นโฟม2 density ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เป็น2ความหนาแน่นนะผมก็ไม่แน่ใจ นักอ่ะ งานประกอบยังเรียบร้อยเหมือนเดิมนะ อ่ะดูกัน ทีนี้ส่วนมากเขาจะวัดกันตรงนี้ประมาณ 80% นะครับความหนา ผมจิ้มลงไปละตอนนี้หนาอยู่ประมาณแค่นี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันกี่มิลนะครับ จะได้หายสงสัยที่คนถามกันว่า เขาเขียนมาแค่30มิลนะฮะแล้วก็กลัวกันว่ามันบางไปหรือเปล่าถ้า30มิลนี่จริงๆบางกว่าทาคุมิเซนอีกนะฮะ เลขที่ออกนะครับ36นิดๆนะก็เป็นข้อยืนยันได้อ่ะมาดูด้านหน้า ด้านหน้าไม่ได้ปีกสูงมากนะฮะเดี๋ยวด้านหน้าก็จะวัดประมาณแถวนี้นะครับเดี๋ยววัดให้ดูเลย ด้านหน้านะ30มิลถึง31มิลนะก็เป็น30 36ก็คือ drop 6ถือว่าโอเคเลย นะครับไม่น่ากลัว insole เป็นแบบเดิมนะฮะเป็นคล้ายๆโฟม Pebax หรือ TPU อันนี้ไม่แน่ใจนะก็โอเคแต่ไม่มีอะไรแถมมารองเท้าเบาจริงๆนะครับเดี๋ยวไปลองวิ่งกันพรุ่งนี้ โอเคครับจบสำหรับ Step 160x 5.0 นะฮะเบา น่าสนใจมากๆ